โอ้โห ผ่านพ้นโค้งแรกไปได้ดีครับ ยังหวัดเสียวอยู่อ้าวมีเหตุเหรอ อุ้ยมีกระแทกกันนิดนึงครับตรงนี้เลี้ยวแล้วมัน oversteer ครับ
อ้าว
เข้าไปพิงกันหน่อยครับ
แสดงว่า ไมเคิลฟรีแมนสิ
โอ้โหแปดสิบแปดครับ
กับเกรกใช่ไหมเนี่ย
กับห้าสิบห้าครับกับไมเคิลฟรีแมนครับ
คู่คู่ห้าห้าแปดแปด
ว่ายางน่าจะติดอะไรหรือเปล่าครับ body นั้นไม่มีปัญหาครับ body เป็นไฟเบอร์ครับ นี่ครับ วี แปด ขับหลังแรงม้าแรงบิดเยอะๆนี่ torque มหาศาลครับมันคุมลำบากครับ โอ้แล้วมีเปลี่ยนอันดับด้วยในรุ่นของ จี ที ซี ครับ
ครับ
โอ้โหนี่ไมเคิลฟรีแมนน่าน่าจะมีปัญหาแล้วครับ
มีไหม
รถนั้น drop speed ลงมาครับในกลุ่มของ จี ที ซี นี่แซงขึ้นมาแล้วโอ้โหนี่สไลด์มาทั้งคันครับ
โอ้ อ้าวหมายเลขสิบสามเข้าไปนั้นมีควันออกจากฝากระโปรง
นรินทร์เย็นสุขครับ
ครับ
นี่ครับ ไม่รู้ไปต่อได้หรือเปล่าครับ ยังไปต่อครับยังเอาอยู่ครับ และผู้นำในตอนนี้ครับรถหมายเลขหกครับฟิลิป อันดับสองกรันอันดับสามกรอกรีครับ
นี่เชียร์กันมา
เทียทูครับอันดับสี่นรินทร์
แก๊ง ไอ้หมายเลขสิบสามนรินทร์เย็นสุขนี่โอ๊ตใช้รถซูเปอร์หรือเปล่าเนี่ย
อันดับห้าเจฟฟรีย์ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ซูปราครับ
อ๋อ เขามีมาสด้าเขาอยู่ด้วยนะ
ใช่ครับ ก็พยายามหาทำรถมาร่วมลงทำงานแข่งขันครับ
เขาอยู่เชียงใหม่
ก็ดีครับพี่สิงห์พี่สิงห์เชียงใหม่ครับ โอ้ไม่ไม่ไหวครับหมายเลขสิบสามเข้าพิษมาแล้วครับ นรินทร์เย็นสุขครับ
เข้าพิษแล้วออก
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ออกมาแล้ว
ควันไหลอย่างนี้
ครับ
โทโบครับ
หอยพิษ
โทโบพังครับ
แกนหรือน็อต ปี
น่าจะใบครับ เพราะว่าถ้าแกนนี่ควันน่าจะหนักกว่านี้ครับ เอามาชมกันต่อครับ ที ทู นั้นกำลังสนุกเลยมีเปลี่ยนอันดับด้วยครับเก้าสิบเจ็ด เจฟฟรีย์ปาฮิมครับมายังไงครับขึ้นมาอันดับสองเลย โอ้ท้ายปัดครับ นี่ครับกองเชียร์เมื่อสักครู่นี้น่าจะหมายเลขสิบเอ็ดครับ สีเสื้อกับสีรถนั้นสีเดียวกันเลย ไหนครับเช็คอันดับอีกทีครับ อ๋อ ยังครับ อ้าวหมุนครับการัน การันระวังครับโอ้ยระวังครับโอ้โหเลี้ยวหลบการันเลี้ยวขวาดีกว่าอ้าย การันครับ รถเคลื่อนตัวได้ไหมดับหรือเปล่าโอ้ย
โอ้โห
เสียวเหลือเกินครับแล้วทีสิบสองด้วยครับ
คือตอนนี้ยังกระดิกอะไรไม่ได้ละ
การันครับโอ้โห
ออกมาได้แล้ว
โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรครับ
โอ้โหหล่นมาเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้โหแล้วจอดมองเพื่อนผ่านตั้งหลายคันครับแล้วผ่านแบบเฉียว
ปิ้วปิ้วเนี่ยนะ
ฉิวเฉียดเลยครับ
เอามาดูผลกันตอนนี้ครับ
เปลี่ยนแปลงแน่นอนครับตอนนี้
อันดับหนึ่ง สิบมาซุส อันดับ สองหมายเลขสิบเอ็ดโอ้โหขึ้นมาแล้วครับ คาริแบนเนตอันดับสามเป็น โอเชฟี่อิบราฮิม อันดับสี่นรินอันดับห้าแรม แล้วก็ในรุ่น จี ดี ซี ก็ เอโรส อนักโตตาลานนท์ โชดีมันดิกิตดา แล้วก็บีกัดดอกจัน อาชีพพันประเสริฐ แล้วก็ทศพลเปี่ยมใจใน จี ดี โฟ อยู่อันดับที่ จี ดี โฟ อยู่อันดับที่หนึ่งฮะ อ๋อพระสุริมพลบครับ จี ดี โฟ อยู่อันดับที่หนึ่งอยู่ ทศพลเปลี่ยนใจอยู่อันดับสองครับอันดับสามก็เป็นภริยาคุณปลื้ม
นี่ครับ ลีลาการเข้าโค้งของรถ ที เอ ทู นั้นมันเร้าใจครับ จังหวะสไลด์นี่มันลอยลำใหญ่ๆมาทั้งคันครับแล้วถ้ามี tail slide นิดๆนี่โอ้โหมันสวยงามครับแต่อย่างที่บอกครับมันคุมยากครับ จังหวะคันเร่งนี่กับรถที่มีแรงบิดมหาศาลแบบนี้เครื่องยนต์ วี แปด แบบนี้ครับเดินคันเร่งผิดจังหวะเดินคันเร่งมากไปนิดเดียวนี่ท้ายกว่าทันทีครับ โอ้โหอันดับที่หนึ่งนั้นหมายเลขหกครับฟิลิปนั้นนำไปไกลครับอันดับที่สองหมายเลขสิบเอ็ดครับ เฟโกรี่ครับ มีระยะเยอะเลย ในขณะที่อันดับที่สามครับเจฟฟรีย์บราฮิมนั้นตามมาไม่ห่างนัก และหมายเลขสิบแปดครับ เอียนลอสครับมีแทรกขึ้นมาในกลุ่มของ ที เอ ทู ด้วย ตัวเอียนนั้นอยู่ใน อันดับที่หนึ่งของในรุ่น จี ที ซี ครับอ้าว เลี้ยวไม่ได้ครับเลี้ยวไม่เลี้ยวไม่ได้ครับ overspeed ครับจะเลี้ยวไปก็เจอ ที เอ ทู อยู่ข้างๆ
โอ้สะบัดครับขับหลังเมื่อกี้นี้ไล่ประกบมาใน turn สี่ หลุดลอกออกมาได้ทั้งคู่
โอ้รุ่นนี้นี่ขับหลังล้วนๆเลยเหมือนกันนะ
ไม่มีขับหน้านะ
อ้าวมีขับสี่มีขับสี่มีอีโวไง
ขับสี่สองคัน
ขับสี่สองคันครับ นี่ครับในที่เห็นในจอภาพนี่อันดับสอง สาม สี่นะครับ อันดับที่หนึ่งนั้นรีบครับไม่รู้จะรีบไปไหน
แกรี่เบนเน็ต
นี่ฮะเพื่อนเพิ่งเข้ามาทางตรงครับอันดับที่หนึ่งนั้นเข้า turn หนึ่งไปแล้ว นี่ฮะอันดับที่หนึ่งมานี่แล้วครับถึง turn สองแล้วนั่นแหละครับอันดับสองเพิ่งเลี้ยวขวามา ซึ่งตรงนี้ครับอันดับที่หนึ่งนั้น carry speed ไปสองร้อยกว่าแล้ว
ครับ
ในขณะที่อันดับสองเพิ่งพ้น turn หนึ่งนั้นยังอยู่แค่ร้อยกว่าๆครับ
ตอนนี้ จี ดี ซี นี่หนึ่ง สอง สามเรียงเลยนะครับสิบแปดเอลรอสสามสิบเจ็ดมนัส แล้วก็หมายเลขสองชวนิน จี ดี โฟ คันนำอยู่ตอนนี้คือหมายเลขสี่สิบหกนะครับ
พระสุลิปตาพะโลครับ
พระสุริมาพลบ แล้วก็อันดับสอง จี ดี โฟ ก็หมายเลขสิบสี่ครับทศพลเปลี่ยนใจ อันดับสามก็หมายเลขแปดครับภริยาคุณปื้ม
และวันนี้ครับคมิกกนสูตรนั้นไม่ได้ลงทำการแข่งขันครับ
นอสตา
not start เอาครับมาดูการแย่งชิงอันดับที่สองครับ
อ้าว โดนแล้ว โดนแล้วสี่สิบหก
รถหมายเลขสี่สิบหกครับ
Black and White Flag for Tag Limit สี่สิบหกนี่มีชื่อตามบัตรว่าพระสุริมาพลครับ
มีการเตือนครับว่าต้องระวังในเรื่องของการออกนอก
ขาวดำขาวดำ
track limit ครับ
ครับ
หลุดออกไปจากเส้นขาวนี่ได้แค่สองล้อครับ หลุดเกินสองล้อนี่บางทีมัน มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบครับก็จะต้องมีการเตือนกันจากกรรมการครับซึ่งถ้าเตือนแล้วไม่ฟังก็จะมีบทลงโทษตามต่อมา
ถ้าหลุดออกไปหมุนนี่แล้วกลับเข้ามาใหม่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ทำให้ไม่ไม่ได้เวลา คือหลุดออกไปเลยหลุดด้วยจากการพลาด
ไม่ได้ อ๋อหมายถึงว่าถ้าปลิวล้นแบบ
ใช่ใช่ใช่
อ่าอย่างนั้นไม่เป็นไรครับแบบไม่ตั้งใจไม่เป็นไรแต่ถ้าตั้งใจที่จะตัดลาย
อ๋อไม่เป็น แต่ถ้าตัดไปตัดมาเนี่ยนะ
ที่ตั้งใจที่จะตัดลายหรือเลี้ยวแล้วพยายามบานล้นออกมานี่เพื่อเพื่อเพิ่ม speed ความเร็วในการเข้าโค้งให้มากขึ้นอย่างนั้นโดนทำโทษครับอย่างนั้นไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม แต่พกคัตเตอร์กรรไกรไปตัดก็ไม่ได้
มันจะตัดไม่ขาดครับมันเป็นถนนอ้าวอ้าวใครจอดครับ
ครับ เอ๊ะโบอะไร
โตโยต้า อาโต้แปดหกครับ หมายเลขสามสิบเจ็ดครับมานัทกุลปะลานนท์
อ้าวมานัท มานัทเกิดอะไรครับ อยู่อันดับสองดีอยู่ เอาละครับการ
โอ้โหผู้จัดการทีมครับจานปู่ นี่ถามเข้าไปในรถแล้วครับ ต้นเป็นอะไรต้น ต้นเป็นอะไรทำไมสตาร์ทไม่ติด
จอดนะออก จอดเลยจอดเลย
ไม่รู้สิสงสัยหัวเทียนบอด
ใช่ ไม่ใช่
โฆษณาเก่าครับ
อันนี้จอดเลยครับรถทางตรงจอด
อด ไม่จอดธรรมดาแล้วออกนู่นเลยครับ
เซฟตี้ไลน์เลย
ออกทางออกเลยครับ
ไปจอดอยู่ป้ายโตต้าถ่ายรูป
อ่าแล้วนี่ครับ จี ที โฟร์ สองคันครับใบไล่บี้กันหมายเลขสี่สิบหกครับ
นี่หมายเลขสิบสี่ยังสบายอยู่นะครับทศพลเปี่ยมใหญ่ ตอนนี้ถ้าอย่างนั้นยุ่งเลยนะครับในรุ่นของ
โอ้
จี ดี ซี โชนินมันดิกิตลาขึ้นมาเป็นอันดับสองเลย
นี่ครับ ท่านสนธยาคุณปื้มครับกับรถหมายเลขแปดใน
ครับ
Cayman จี ที โฟร์ ครับ
อยู่อันดับที่สามอยู่ครับ อันดับที่สามในรุ่น
ตอนนี้เตือนเพิ่มอีกหนึ่งหมายเลขครับนั่นก็คือรถหมายเลขสามสิบห้าครับ มิสเตอร์เซม ยูรามัสครับว่า เตือนเรื่องของ track limit ครับเป็นธงขาวดำครับ
สามห้าด้วยใช่ไหม
สามสิบห้าอีกหนึ่งคันครับ และนี่ครับฟิลิปครับผู้นำอันดับที่หนึ่ง
คันหนึ่งที่
และอันดับที่สองเนี่ยตามมาอยู่นั่นครับและข้างหลังคันเหลืองๆนั่น
ครับ
จากบีควิกครับ แย่งชิงอันดับที่สามกันอยู่กับรถหมายเลขเก้าสิบเจ็ดก็คือเจฟฟรีย์
เมื่อวานนี้ใครเป็นแชมป์รุ่นนี้
โอ้โหจำไม่ได้ครับแต่เมื่อวานนี้หมายเลขยี่สิบหกนะครับหลุดตรงนี้แล้วครับแล้วก็ แต่ว่าคราวนี้ดีครับหลุดรอบนอกครับ เมื่อวานนี้หลุดรอบในครับหน้าเข้าไปชนกับ barrier ครับ เนี่ยฮะสังเกตรอยซ่อมครับ ซ่อมต่อวิ่งได้ครับสบายสบายไฟเบอร์สักอย่าง เนี่ยเมื่อกี้พยายามจะ กวดเอาที่สามจาก เก้าสิบเจ็ดเจฟฟรีย์ให้ได้ครับเลยหลุดออกไปครับ
ฟิลิปมาซูนี่มาจากรถกระบะนะ
โอ้
ขับในทีมกระทิงแดงของกีกี้ตอนนั้นอ้าว
อ้าว อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ
โวปั๊มธนาวิรกาศดอกจัน
ไม่ได้พังครับมีการกระทบกระทั่งแน่นอนครับเพราะดูล้อหน้าขวาครับดูแก้มหน้าขวาครับ
เอออ้าวนัดตุ่มนัดตุ่มจัดมาหน่อยได้อยากเห็น
เมื่อกี้ได้ยินเหมือนกับว่า เกิดการกระแทกกันกับสี่สิบหกหรือเปล่าครับ
อ๋อ
สี่สิบหกนั้น เป็นพระสุครับ
พัสุ
ได้ยินเขาเรียกว่าวิทยุสื่อสารครับ
ครับ วอกิทอง
โอ้โหตรงนั้นนี่อันตรายนั่นไงครับ
เอาเรียบร้อย เอส ซี ออกแล้วครับ
โอ้โห เอส ซี ออกอย่างนี้นี่ฟิลิปร้องเลยครับ
เหลืออีกห้ารอบ
อุตส่าห์หนีไปได้ทั้งไกลครับ
แต่เมื่อวาน
นี่ครับมาดูครับจังหวะนี้ โอ้โห
อ๋อจะเสียบในเข้าไป
จะเสียบในเข้าไปใน turn ที่ห้าต่อ
ครับ
turn ที่หกครับ
แล้วก็เข้าไปหาป้ายฮอนด้าอ๋อ
นี่ฮะ
โอ
แล้วตัว้เองนั้นไปต่อไม่ได้ครับ
ยางเลยนะฮะนี่เห็นชัดเลยยาง จบไปเรียบร้อย แม่เร็วจริงๆนี่แหละครับอ้าวออกมา รู้สึกว่ายังไงครับเอานักแข่งออกมาก่อนเรียบร้อยครับตอนนี้เข็นหลบครับเข็นหลบ ล้อนี่ไม่กระดิกครับล้อหน้าไม่กระดิกครับล้อล้อหน้าขวาฮะ ยางอยู่ในกระจาย เอสซีครับ safety car ออกครับและช่วงนี้ห้ามแซงตำแหน่งกัน ก็เหลืออีกห้ารอบ ผ่านไปแล้วเจ็ดเหลืออีกห้ารอบ หมายเลขสิบสี่ครับ Black and White Black Body Tag Limit
โอ้โห อย่างนี้ครับ safety car ออกครับนี่ครับวิรกาดอกจันครับขับรถหมายเลขเจ็ด
ครับ
Evolution ครับ
World Pump World Pump โอ้โหอยู่ใน turn ห้าซึ่งเป็นมีจุดอันตรายซะด้วย
turn ห้านี่เป็นจุดที่หลายๆคันนั้นปลิวออกไปได้กันเยอะครับ
ก็ยังวิ่งอยู่นะครับรอบยังเดินเวลายังเดินแต่ทั้งหมดนั้นผู้นำคันแรกคือหมายเลขหกอยู่ภายใต้การนำของ safety car
อย่างที่บอกครับเมื่อสักครู่นี้พอ safety car ออกนั้นฟิลิปต้องร้อง oh my god เลยครับ อุตส่าห์นำไปเป็นโค้งเลยครับ ตอนนี้เกรกอรีเบนเนตนั้นมาติดท้ายอีกแล้วครับ ระยะที่เคยทิ้งห่างไว้สะสมไว้นี่หายไปหมดเลยครับ
แล้วก็จิฟฟี่บราฮิมก็เข้ามาติดเกรกอรีแบนเนต มาลินจากบิ๊กพิกก็มากบติด เรคคอร์ดิ้งอยู่อันดับห้าก็เริ่มเข้ามาขยับครับ
สะสมเอาไว้มาตั้งแปดรอบ หมดกันรอบนี้ครับ safety car ออกมาปุ๊บหมดเลยครับระยะทางที่สะสมมา แต่ดูจาก การขับขี่แล้วคิดว่าน่าจะยืดได้ใหม่ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดโอ้ตอนนี้ต้องพยายามกู้รถของคุณวิรกาดอกจันครับ ล้อหน้าขวานะมันไม่สามัคคีกับล้ออื่นแล้วครับ
มีอ๋อนี่มีมีตัวยันแล้วให้ปีกออกให้ได้
อืมเขาเรียกสเก็ตบอร์ด
อ๋อเหรอ
ครับ
อันดับสองกับสามในรุ่น จี ที ซี นี่ติดกันนะครับ ระหว่างหมายเลขสองกับหมายเลขสิบ ประทีปตันประเสริฐกับ ชวนินทร์มณิกิจดา อย่างนี้เข้ามาในสนุกเลยนะครับในรุ่น จี ที ซี แต่อันดับหนึ่งนี่ยาวครับหมายเลขสิบแปดเอียนโรสมนัสอยู่อันดับสองก็จบการแข่งขันไปด้วยมีปัญหา
ใช่ครับ
รถเข้าไปจอดอยู่ในบริเวณปากทางออก
ตอนนี้นี่แน่ๆแล้วสี่คันครับมีปัญหานั่นก็คือหมายเลขสิบสามครับโตโยต้าซูเปอร์ของนรินทร์เย็นสุขครับ
ครับ
หมายเลขหกสิบสามครับ แล้วก็หมายเลขสามสิบเจ็ด และก็ล่าสุดนี่คือหมายเลขเจ็ดครับ วีรกาศดอกจัน
ตอนนี้กำลังจะแก้ไขอยู่ครับนี่ทีมบีควิกครับ
ดีควิกครับนั่นคุณใหญ่ ดับเบิลยู เอ ซี ครับคนขวา
คุยกันเหรอ
เจ้าของ ดับเบิลยู เอ ซี ครับวอสคา
อ๋อ
co-sponsor กับทาง บี ควิกครับ
ใช่ไหมรวมกัน
อืม ยังอยู่ในช่วงของ safety car อยู่นะครับ
ยังอยู่ใช่ไหม
เพราะว่าแหมกู้รถของ คุณวิรกาศลำบากครับเนื่องจากว่าล้อหน้าขวา น่าจะ หนักถึงโช้คหลุดครับ
ต้องเอาเฮียมายกแล้วครับ
คือถ้าโช้คไม่หลุดเนี่ยคงคล้องเฮียบไปนานแล้วครับนี้ต้องลองดูครับ
อ๋อ
ถ้า ปกติแล้วถ้าใช้เฮียบ หิ้วขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวที่ก้านล้อแม็กครับแต่ตอนนี้นี่ไม่รู้ว่าล้อกับ body นั้นมันยังเชื่อมต่อกันอยู่หรือเปล่า ปกติเชื่อมต่อด้วยโช้คครับตอนตอนนี้ถ้าโช้คขาดหรือว่าโช้คไม่อยู่ด้วยกับตัวถัง ไอ้หิ้วล้อหน้าขวามันจะหิ้วไม่ได้ครับ แต่มีการถอยรถเฮียบมาแล้วรถสไลด์รถเฮียบนี่เฮียบนี่ภาษาอะไรครับนะลูกน้ำ ทำไมเรียกว่ารถเฮียบ
เยอรมัน
เยอรมันเหรอโอ้เข้าใจผิดมาตั้งนาน
ตอนแรกคุณอะไรฮะจีน
ไม่เข้าใจเลยครับ รถเฮียบเป็นภาษาเยอรมันนะครับเป็นอีกหนึ่งทฤษฎีใหม่ของผมเหมือนกันครับ
มิสเตอร์พอล เพื่อน love ผม
ครับ
<laughs>
เคยถามเขาไหมครับ
เลยฮะ
เคยนะครับ
เอาเป็นเพื่อนผม
โอเคครับ นึกว่าไม่เคยถามเลยนะฮะ ตอนนี้ครับ
รู้จัก
นี่แหละครับก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมกฎกติกาการแข่งขันถึงตั้งไว้ว่า
ครับ เวลา
แข่งขันกันทั้งหมดสิบสองรอบ
ครับ
หรือห้าสิบนาที
ครับ
ตอนนี้ครับ ต้องหันมามองในเรื่องเวลาแล้วครับ
โอ้ยอีกเยอะให้อีกครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงแต่รอบนั้นเหลือสามรอบครับ
สามรอบเอง
แล้วสามรอบนี้จะนับไปเรื่อยๆ
อย่างนี้ถ้าเกิดกู้ไม่เสร็จ สามรอบนี้สติคาพาทอดกัน เลย
safety car พารับธงทั้งแถว
ครับ
ก็จะจบอันดับตามนี้ครับถ้างั้นลองดูที่อันดับกันนิดนึงครับ
ตามนั้นเลย ครับ
อุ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 ไม่ต้องทวนแล้วครับนะ
ฮะ
รถเอียบยกรถคุณวิรกาศขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
และตอนนี้ขบวนนั้นอยู่ที่ ที สี่ ครับ
ครับ
ผมว่ารอบนี้ปล่อยได้ รอบนี้น่าจะวิ่งต่อได้ครับ
ใช่ไหม
รอบนี้น่าจะวิ่งต่อได้นั่นก็คือได้วิ่งอีกสองรอบ โอ้โหเหลือสองรอบนี้มันบีบหัวใจเหลือเกินครับ
มาเพิ่มน้องผมก็
เฮ้ยเดี๋ยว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 นะฮะ
มาไฟนอล
คุณสิริพงศ์
ครับ
บอกว่าเฮียบ
แปลว่า
คือยี่ห้อของเครนจากเยอรมันครับ
เยอรมันฮะ
ครับ
ผมรู้เลยเขาเยอรมันแต่ไม่รู้มันไม่ใช่อะไร ผมเห็นมันอยู่ในอยู่ในหนังสือเยอรมันอ๋อเป็นที่ยกของอ่ะ
เหรอสะกดยังไงสระเอหอฮอนฮูก
ผมมันอร่อย
เออดูถูกไหมไม่ต้องก็ได้ครับขอบคุณครับจริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ทฤษฎีใหม่ในชีวิตผมอีกหนึ่งทฤษฎีครับ ที่แรกนึกว่าเป็นทฤษฎีที่น้าน้ำตั้งมาเองครับเฮียบ
ไม่ใช่ของจริงของจริงเยอรมันเยอรมัน
ฮะเหรอ แล้วทำไมเฮียบเหลือเกิน
อ้าวเข้มงวด เป่าเป่าเป่าปุ๊บปุ๊บล้างตาม
เอาตรงๆเป็น อ๋อเฮียบภาษาเยอรมันแปลว่าเข้มงวด
ครับไม่ใช่
<laughs>
บ้านเรานี่แหละ
เอาแล้วครับรถเคลียร์ออกไปแล้วครับต้องมาลุ้นที่ไฟหลังคาของ safety car ครับ
ครับ
ถ้าอีกสักแป๊บหนึ่งไฟหลังคาดับลงนั่นหมายถึงว่า safety car จะหลีกทางให้แล้วแข่งขันกันต่อในอีกสองรอบที่เหลือครับ
ผมว่าน่าจะดับได้นะรอบนี้เพราะจะปล่อยแล้ว
นี่ครับปอมกามิโนอาร์คิเทคเลเซอร์บอกว่าเฮียบยี่ห้อรถเคนครับสะกดว่า H I A B
อืม เป็นไง
คุณ คุณทวดทวดเสือขนส่งเก่งกุ๊บนี่ทำขนส่งเฮียบคือยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งของเครนที่ใช้ยกครับเรียกติดปากเหมือนชื่อแฟบนั่นแหละครับ
อ๋อ
โอ
หอยเฮียบเนี่ย้นะคุณเก่งนี่ก็อยู่
อ้าวโทษอย่ามาเพิ่มห้อยดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่มห้อยดิ
เหรอ
เฮียบยังไม่จบเลย
อืม
อ้าว รถ safety car หลบไปแล้วครับ
ปิดไฟแล้ว
ปิดไฟแล้วแล้วหลบออกเข้าที่ pit ไปแล้วด้วยครับ
ตอนนี้แถวเรียงหนึ่งนะ
กลับมาอยู่ที่ การเล่นเกมของหมายเลขหกครับฟิลิปว่าจะยังไงเร่งเมื่อไหร่ยังไงครับ
มาเก้าสิบสองชุดออกไป
โอ้โหเรียงหนึ่งมาครับเรียงหนึ่งมาตอนนี้ต้องเกรงขาขวารอครับเกรงขาขวารอเกรงขาขวารอแล้วจุ่มกันเร่งไปครับ
ฮะ
restart ใหม่ครับเหลืออีกสองรอบสนาม
มาครับแปดแปด ไรทูเพนัลตี้ครับ
อ้าว
กับเบอร์ห้าสิบห้า
แปดสิบแปดครับ แปดสิบแปดกับห้าสิบห้าครับไมเคิลฟรีแมนครับห้าสิบห้า
เดวิส ครับ
แปดสิบแปดนั้นเกรกคอริกครับ
ครับ
โดน drive through penalty ในอีกสองรอบที่เหลือ
โอ้โห
ถึงแม้จะเข้าหรือไม่เข้ามันก็ เหลือแค่สองรอบ
ไม่มีผล
ฉะนั้นแล้ว ก็เข้าเส้นก็ไปก็โดน penalty อยู่ดีครับ
อยากเข้า
โอ้ โอ้โหมี penalty ขึ้นมาอีกครับ หมายเลขแปดสิบแปด
รอบนี้ยังไง
Drive through penalty for incident with หมายเลข ห้าสิบห้า อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ประทีปตามประสาทหมุนครับ
อ้าว
อุ้ย ข้างหลังนี่ดีว่าหลบทันครับ
อ้าว โอ้ยหมุนแล้วไหลด้วย
อ้าวเบรกสิครับ เบรก เบรก เบรก
ไหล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 กองกวดกองกวดเอ้
เบรกเบรกเบรก เบรก โอ้ย
ยแม่ประทีปตันประเสริฐอยู่อันดับสามดีๆตอนนี้ตกไหมเดี๋ยวดูดิห่างกันเยอะไหม จี ดี ซี อ่าอย่างนี้นะถ้าหมายเลขสิบเก้าขึ้นมานี่สนุกเลยนะ จี ดี ซี เนี่ย
เป็นยังไงครับ ตอนนี้อันดับ หนึ่ง สอง สาม ใน tier ทูนั้นเป็นของอันดับหนึ่งฟิลิปครับ อันดับสองเกรกแบนเนตอันดับสามเจฟฟรีย์
ไปรอดแหลมอ้าวอ้าวจ้ำ
เอ้ยยี่สิบหกครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่โรยี่หกปะโถนริน
โอ้โห
นรินอีกแล้วนะครับเมื่อวานก็เป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โหเมื่อวานนั้นปะแหมเลยครับ
ครับอันนี้ยังดีอยู่โอ้โหเอาแล้วครับ final lap แล้วก็รอบสุดท้าย
ไปต่อได้ครับอ้าว
ฟิลิปมาซุส
ยับอีกแล้วเนี่ย หน้า หน้าบุบอีกแล้วครับ อ๋อ นี่แผลเก่าครับ ไปต่อครับ
นี่เฉยหมุนเฉยฟรีบันเนียนอันดับสองครับ
อัน
ชิปปี้บราฮิมอันดับสาม
และในรุ่นของจี
จันอันดับสี่
ที ซี นั้นหมายเลข
ครับ
สิบแปด ครับ เอียนรอส
อันดับหนึ่งอยู่
อันดับหนึ่งอยู่ครับ
อันดับสองเป็นหมายเลขสองครับ
ชวลินครับ
ครับอันดับสามเป็นหมายเลขสิบเก้า
สุทธิพงศ์สุมิตรชาติ
ประทีปหมุนสักครู่นี้เป็นเหตุเลย
เป็นเหตุเลยครับ
ครับ
ในรุ่นของ จี ที โฟร์ นั้นเป็นทศพลครับ
ครับ
อันดับที่หนึ่งอยู่ อันดับที่สองเป็นสนธยาคุณปลื้มครับ
ครับ
อันดับที่สามเป็นพระสุลิปตพลบครับ
โอ้วัสดุตกระดับ
พระสุตกมาหนึ่งอันดับครับ และอันดับ โอ้โหต้องมาลุ้นกันต่อครับ
ครับ
นี่ครับใครเชียร์หมอแสงครับหมายเลขสิบสี่หมอแสง
รอบสุดท้ายได้เรื่องครับตอนนี้แรงกาแฟดีขึ้นมาแล้วครับ
ทศพล
หมายเลขสิบสี่อันดับแปดออนขึ้นมาอันดับหนึ่งใน จี ดี โฟ เกอร์แมน จี ดี โฟ ครับ
และอันดับที่หนึ่งครับ ก็ยังคงสามารถยืดระยะมาจากอันดับที่สองได้และเข้ามาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
แน่นอนครับ อันดับที่หนึ่งฟิลิปครับ อันดับที่สองเกรกเบนเนตอันดับที่สามเจฟฟรีย์อันดับที่สี่แซมยูรามัส
แล้วรู้ไหมว่าพระสุเข้าพิษ
อ้าว เข้า pit เหรอครับ
ครับ
ยางแตกแล้วครับ
ครับ
โอ้โห อ้าวอ่าอ๋อคนละรุ่นครับคนละรุ่นกันครับแหมคุณสุทธิพงษ์ฮะหลุดในโค้งสุดท้ายครับเกือบไปครับแล้วนี่ นรินทร์ครับ โอ้ไปเสียโอกาสของตัวเองครับทำให้อันดับนั้นตกลงมาอีกครับหมายเลขยี่สิบหกครับ ในขณะที่ teammate อย่างกรันสุภพงศ์นะครับหมุนไปในรอบแรกๆครับยังคว้าอันดับที่ห้ากลับมาครองได้ครับ
ครับ เอาเรามาได้ดูผล overall ก่อนนะครับห้า on แล้วก็ห้าในรุ่นเป็นกลุ่มคันเดียวกัน ห้า on ก็มี ฟิลิป มาเซอร์สการีแบนเนตเจฟฟี่บราฮิม แกรมแล้วก็กรันแล้วก็อันดับ หนึ่งถึงห้า ของ ที เอ ทู อันดับที่หนึ่งของ ที เอ ซี จี ดี ซี นะครับ หมายเลขสิบแปดครับเอียนรอส แล้วก็ อันดับสองหมายเลขสองครับเชาวนินบัณฑิตกฤษดา อันดับสามหมายเลขสิบเก้าครับ สุริพงษ์เทมิรชาติ อันดับที่สี่ ประทีปตันประเสริฐครับ แล้วก็ในรุ่น จี ดี โฟ อันดับที่หนึ่งหมายเลขสิบสี่ครับทศพลเปี่ยมใหญ่ อันดับที่สองหมายเลขแปดครับสุริยาคุณปื้ม อันดับที่สามไม่จบการแข่งขันครับ เข้าพิซก่อน แม่เอ้ย แม่ เขาเหตุเกิดกับเบอร์เจ็ด ตอนนั้นนะ สะสมเรื่องยางมาแม่ จบเรียบร้อย เอารุ่นต่อไปนี่รถล้อเปิดครับ รุ่นต่อไปรถล้อเปิด
ลุ้นครับลุ้นเหนื่อยเลยครับมีทักทายกันเข้ามาครับคุณอุเทนบัวทองสวัสดีครับน้าน้ำพี่น้ำ
น้ากับพี่
อ่าเรียกเรียกพี่น้ำครับ
เรียกพี่น้ำแล้วก็
อ่า
น้าโอ๊ต
คุณเป้อินเจ็คชั่นครับพี่ลูกน้ำพี่โอ๊ตสวัสดีครับอีกแล้วเรียกผมรุ่นเดียวกันนะอีกแล้ว
ครับ เป้ปอน
เป้ปอนครับ
เอ้ยอยู่เมืองไทยเหรอ
เป้อยู่เมืองไทยครับ
ไม่ได้ไปญี่ปุ่นเนี่ย
ยังครับ
อ้าวรถเข้ามาชั่งน้ำหนักก่อนครับ นี่คือผลการแข่งขันนะครับเอาละเข้ามาแล้ว
กล้าที่จะออกไปใช้ชีวิตให้สุด Live Alive กับ Toyota Motorsport สองพันสิบแปด ท้าทายไปกับชีวิตที่ไม่เคยหยุดนิ่ง คุณกล้าพอไหม พิสูจน์ถึงพลังแห่งสมรรถนะของรถ Toyota ผ่านการแข่งขัน Toyota One Make Race ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และพบกับกิจกรรมหลากหลายที่รอท้าทายให้คุณลอง ติดตามความสนุกได้ที่ Facebook Toyota